สำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธร กรมส่งเสริมสหกรณ์ ร่วมกับสหกรณ์การเกษตรในโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริจำกัด ภูมิใจนำเสนอ
สำหรับวันนี้เราจะมาสาธิตการทำผัดเห็ดโคนน้ำมันหอยกันค่ะ ขั้นตอนและส่วนประกอบมีอะไรบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ
ใส่น้ำมันในกระทะ ตั้งกระทะให้ร้อน นำกระเทียมลงเจียวให้หอมค่ะ จากนั้นใส่เห็ดโคนลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำมันหอย พอเห็ดสุกเราก็จะใส่ต้นหอมลงไป เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆเลยค่ะเมนูนี้ อร่อย มีประโยชน์ และเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ทานเผ็ดด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์ในโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริจำกัด สามารถสอบถามและสั่งซื้อรายละเอียดตามที่ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ